สำหรับใครนะครับที่ไม่มีเวลาฟาร์มนะครับผมแนะนำไก่ตันเผ่านางฟ้านะครับเผ่า demon นะครับหรือจะเป็น pickaxe นะครับราคา 500,000 ผมก็สามารถหาได้ในตะกร้า Shopee ของผมเลยครับซึ่งตอนนี้นะครับผมมีลดราคา 30% ด้วยนะครับผมคุณสามารถใช้ 30% เนี่ยไปใช้กับสินค้าประเภทอื่นได้เช่นเดียวกันนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับเกม The Forge อีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปดูว่าในอัปเดตวันที่ 25 นี้เนี่ยจะมีอะไรเข้ามาบ้างครับต้องบอกเลยครับว่ามีอะไรเข้ามาเยอะมากๆนะครับผมแบบมีคอนเทนต์ให้เราเล่นกันเยอะเลยนะครับแต่ว่ามันติดอยู่แค่อย่างเดียวครับคือครั้งหนึ่งนะครับมันอัปเดตนานไปหน่อย2อาทิตย์3อาทิตย์เดือนหนึ่งเลยครับบางทีโอ้โหเกมอัปเดตนานมากเลยนะครับตอนนี้นะผมคิดว่าสิ่งที่ทุกคนต้องการจริงๆเลยนะครับคือเซิร์ฟ V ใช่ไหมทำไมทุกคนถึงต้องการเซิร์ฟ V นะครับดีครับตามผมมาครับเดี๋ยวรู้ครับทำไมแน่นอนครับผมสุ่มเซิร์ฟมาเนี่ยถ้ามีคนเยอะๆแบบนี้เนี่ยมีโปรแน่นอนครับอย่างน้อยหนึ่งอ๋อมีคนขุดอยู่นึกว่ามันขุดเองครับ <laughs> นึกว่ามันขุดเองนะครับมีโปรแน่ๆครับอย่างน้อย1เซิร์ฟ1ตัวครับไม่เชื่อรอดูครับมีแน่นอนผมลองเดินหาดูยังไงก็มีโปรครับผมการันตี <laughs> นี่ไง นี่ไง ทุกคนคิดว่าคนธรรมดาเนี่ยมันจะเข้าไปขุดแร่ในหินเหรอครับ มันเข้าแบบ แล้วนัวซะด้วยเอ๊ะเทพซ่าซ่าเหมือนจะเป็นคนไทยนะครับ เพื่อนผมปะเนี่ยไม่ใช่เนาะ เหมือนจะเป็นคนไทยนะครับโอ้โหซอยยิกเลยอ่ะ นี่ครับชื่อนี้นะครับแอดมินฝากด้วยครับ <laughs> โอ้โหวาร์ปไปแล้วครับหายไปแล้ว <laughs> ฝากด้วยครับแอดมินฝากด้วย และใช่ครับวันที่ 25 นี้เนี่ยจะมีเซิร์ฟ VIP เข้ามาแล้วแต่ที่ผมคาดเดานะครับเซิร์ฟ VIP น่าจะราคาประมาณ200ไม่ก็250นะครับหรืออย่างแพงเลยก็จะเป็น500นะครับแต่ว่าไม่น่าเกิน500เนาะเซิร์ฟ VIP นะครับถามว่าทำไมต้องมีเซิร์ฟ VIP ใช่ไหมครับถ้าเรามีเซิร์ฟ VIP เนี่ยเราสามารถ stack แร่ลาวาได้ครับนี่ นะครับเราสามารถ stack แร่นี้ได้ครับ แร่นี้เนี่ยก็จะมีเต็ม map เลย นะครับก็คือชิวๆอ่ะไม่ต้องมาแย่งกันตีนะครับ อ่ะไหนๆก็มาแล้วอ่ะเดี๋ยวขุดหน่อยสิว่าได้เลย เผื่อ dark light อาจจะออกในคลิปนี้นะครับ ได้ไหม เหมือนจะไม่มีแร่ดีๆนะครับไอ้ผมลืมไปเลยคลิปนี้เรามาสรุปอัพเรามาสปอยอัปเดตใช่ไหมแล้วผมมานั่งขุดหินอะไรให้คุณดูอะ เอางี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวขอขุด2บล็อกนี้ก่อนแล้วกัน ทุกคนครับหินลาวาอีกบล็อกหนึ่งเหมือนผมจะขุดไปได้แล้วนะครับ <laughs> ไปแล้วครับโปรเอาไปแล้วครับ โอเคให้ผมเดี๋ยวผมตัดไปที่ Discord เลยดีกว่านะครับว่าอัปเดตในวันที่ 25 นี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอก็สำหรับใครที่เล่นเกมนี้นะครับและอยากได้เผ่าโหดๆนะครับสุ่มยังไงสุ่มยังไงก็ไม่ออกสักทีนะครับผมแนะนำที่ BewPakorn ช้อปเลยนะครับผมเขามีให้เลยนะครับผมว่าจะเป็นเผ่า demon นะครับหรือเผ่า angel นะครับผมก็ลองเข้าไปดูนะครับตอนนี้ก็เข้ามา Discord ของทางเกมนะครับผมอันนี้เนี่ยจะเป็นอัปเดตเก่าๆที่ผ่านมานะครับนี่ และนี่ครับ นี่คือ Huge Update Content นะเห็นไหมครับเป็น เป็นเกาะใหม่นะครับ เกาะที่3นะครับผมที่เน้นไปทางด้านหิมะนะครับ ก็ ข้างบนจะสังเกตว่ามีปราสาทด้วยเห็นไหม เห็นไหมครับ ข้างบนน่าจะมีแบบมี quest อะไรให้ทำนะครับ แล้วในถ้ำนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นถ้ำ dungeon นะครับ แล้วคิดว่าน่าจะมีแร่ใหม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า โลกใหม่เนี่ยก็จะมีแร่ใหม่ครับ แล้วก็จะเอาแร่ใหม่ๆเนี่ยมาทำเป็นชุดเกราะได้โหดยิ่งขึ้น นะครับ ก็เกราะ แร่ในโลก2เนี่ยก็อาจจะตก meta ไปเลยก็เป็นได้ นะครับผมอันนี้ก็ต้องรอดูเนาะก็เดาๆกันไปขำๆนะครับ อันนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นบอสตัวใหม่หรือเปล่าครับ เอ๊ะหรือว่ามันมีอยู่แล้วตัวนี้ ไม่น่าใช่ครับ เพราะว่าตัวที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันไม่มีโซ่ใช่ไหมแต่ตัวนี้นะครับมันมีโซ่ด้วยนะเห็นไหมโซ่ยาวมากๆเลยครับ และอันนี้นะครับผมเป็น monster ตัวใหม่นะครับในโลก3นะเพราะว่าเขาเขียนบอกไว้เลยครับนี่ครับ Ice Crystal Bugs นะครับผม for the third island นะครับ ก็คิดว่าน่าจะไม่ใช่ตัวโหดครับ น่าจะเป็นตัวแบบกากๆพวกแบบซอมบี้ธรรมดานะครับที่แบบตีทีเดียวก็ตายได้อะนะครับ น่าจะยังไม่ใช่แบบ ตัวในถ้ำลาวาอะไรเงี้ยครับ น่าจะเป็นตัวเริ่มต้นของโลก3นะครับ นี่ครับ เอ๊ะมันเหมือนกันไหม อ๋อ อันนี้คืออัปเดตครับ อัปเดตให้มันแบบมีเอฟเฟกต์เนาะ อันนี้มันก็เหมือนว่าเป็นแบบ เพิ่งวาดไว้นะเพิ่งแบบเขียนไว้อะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เอาเอฟเฟกต์มาใส่นะครับ ก็เฟี้ยวดีครับ เฟี้ยวดีประมาณนี้ นะโอ้ อันนี้เหมือนจะเป็นตัวอัปเกรดปะ The Bigger Bug Enemy Type น่าจะเป็นตัวเดียวกันครับ แต่ว่าแบบมีคำว่า Elite อะเหมือนตอนซอมบี้ธรรมดาจะมีซอมบี้ธรรมดาใช่ไหมแล้วก็ซอมบี้แบบ Elite นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็น Elite นะผมว่านี่ โอ้ฟันสีฟ้านะครับ ประมาณนี้เลย และอันนี้คืออะไรครับ อันนี้เหมือนจะเป็น ที่เขาวางแผนการวาดไว้ใช่ไหมว่าเป็นประมาณนี้ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวผมข้ามไป อ่ะนี่ครับ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็น NPC หรือเปล่าครับ ใช่ไหม เดี๋ยวดูใกล้ๆกัน เป็น NPC หรือเปล่าครับทุกคน น่าจะใช่นะครับ น่าจะไม่ใช่ตัวตีแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น NPC ที่แบบเอาไว้รับ quest หรือไม่ก็อาจจะเป็น gameplay ใหม่ นะครับผมตรงนี้ อ่ะอันนี้ครับเหมือนเขาจะมีแอนิเมชันให้เราดูด้วยนะครับ เดี๋ยวเรากดดูกันเลย อะไรอ่ะ อ๋อ ก็จะหันมางี้เอาเป็นแอนิเมชันนะเนาะ อ่ะแล้วไงต่อ อ๋อ คือแบบยืนเฉยๆก็จะทำแอนิเมชันอะไรอย่างงี้ โอเค อันนี้เป็นอาวุธใหม่ครับ อาวุธใหม่ครับ ถ้าทุกคนแบบไม่ได้ติดปัญหาอะไรนะครับ ก็เก็บแร่ไว้ครับ เก็บแร่ไว้ แต่ในใจของผมเนี่ยผมคิดว่าถ้าโลก3มาเนี่ย แร่ในโลก3เนี่ยน่าจะโหดกว่าครับ ผมคิดว่าน่าจะไม่จำเป็นต้องฟาร์มแร่ไว้นะครับ ไปฟาร์มแร่ในโลก3ดีกว่า ตอนนี้นะครับสิ่งที่เราทำได้คือฟาร์ม pickaxe ราคา 500,000ครับ แล้วก็ใส่ rune อะไรให้ครบนะพร้อมจะไปขุดที่โลก3นะครับ อันนี้เป็นเกาะใหม่นะครับ แล้วก็ใส่เพลงใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด ใช่ มีเพลงเล็กน้อยครับ โอเค เดี๋ยวปิดไป อ่ะแล้วก็อันนี้นะครับเป็นแอนิเมชันใหม่นะครับเดี๋ยวมาดูกัน ถ้าถือดาบใหม่เหรอ คิดว่าน่าจะใช่เนาะเดินโอเค แล้วก็เหมือนจะมีเป็นลูกตุ้มด้วยนะครับลูกตุ้มน่าจะเป็นไอเทมใหม่นะครับ อ๋อนี่ท่าตีใหม่ด้วย ก็คือเป็นหอกนั่นแหละ เฮ้ยเฟี้ยวนะ ใช้ได้ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ อันนี้คือท่ายืนเฉยๆเหรอ เอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยอะไร <laughs> อ่ะต่อไปนะครับก็เหมือนจะเป็นตัว elite เมื่อกี้เนาะเดี๋ยวดูกันครับมันทำอะไรได้ อ๋อเป็นแค่แอนิเมชันนะครับไม่มีอะไร ก็น่าจะเหมือนไอตัวธรรมดาเนาะ และอันนี้ผมคิดว่า น่าจะเป็นคล้ายๆ quest goblin ปะ คล้ายๆ quest goblin ในโลก2ครับผมน่าจะเป็น quest ในโลก3ให้ไปตีทำพิเศษนะครับหน้าตาแบบนี้เนี่ยผมคิดว่า NPC ครับไม่น่าใช่ monster ให้เราไปตี หรือผมอาจจะคิดผิดก็ได้ และอันนี้นะครับผม sneak peek อันสุดท้ายนะครับ อันนี้เนี่ยชัวร์ครับ เป็นบอสแน่นอนตัวโคตรใหญ่ น่าจะต้องช่วยกันตีนะครับตรงนี้ ก็เนี่ยเห็นไหมเวลามันตีมาเห็นไหม ผมว่าเนี่ยตอนตีปุ๊บเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบ damage วงกว้างเลยครับน่าจะต้องหลบกันบ้างแหละไม่งั้นโดนหมู่เนี่ยโห ตัวมันก็ดูเท่อยู่นะเออดูเท่อยู่หมดแล้วครับมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยังไงก็ต้องดูอีกทีในวันที่25นะครับว่ามันจะมีอะไรบ้าง และอันนี้นะครับผมเป็นข้อความสำคัญนะครับที่เขาบอกไว้นะครับนี่ครับ first update นะครับ which will be on December นะครับ25นะครับก็คือวันที่25ธันวาคมเกมจะทำการอัปเดตนะครับผมสิ่งที่จะอัปเดตนะครับในอัปเดตแรกของเกม The Forge นะครับผมก็จะประกอบไปด้วยบอสครับเห็นไหม บอสเซตนะครับจะมีบอสมีเซิร์ฟ VIP นะครับหรือ private server อาวุธใหม่นะครับก็จะเป็นพวกหอกแล้วก็เป็นลูกตุ้มนะครับผมแล้วก็มีชุดเกราะใหม่นะครับมีเผ่าใหม่ด้วยครับ เผ่าใหม่ เดาไม่ออกเลยว่าเผ่าใหม่จะเป็นอะไรบ้างนะครับแต่ว่าจะเป็นเผ่าเหมือนในรูปนี้ป้าที่แบบว่าเป็นครึ่งนางฟ้าครึ่ง demon หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมมีอีเวนต์คริสต์มาสนะครับให้เราได้เล่นกันนะครับก็ในหลายเกมนะครับผมอัปเดตวันที่25นะครับผมเพิ่มคริสต์มาสเข้ามาเล่นกันไม่ถูกเลยครับว่าจะเล่นเกมไหนดีเพราะว่าเกมอัปเดตโคตรเยอะเลยนะครับใน Roblox แล้วก็นี่ครับจากที่ดูกันดีนะครับมีเกาะใหม่ครับ มีเกาะใหม่และมีอะไรครับมีแร่ใหม่ครับนี่ครับแร่ใหม่มาแน่ๆครับศัตรูใหม่และ quest ใหม่ quest ใหม่เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นไอตัวกอบบินเมื่อกี้แหละนะครับที่เราได้ดูไปนะครับและนี่ครับใช่ครับ also hidden spot ครับมีจุดลับอีกแล้วครับเหมือนในโลก2เลยที่มันจะมี quest goblin เนี่ยเพื่อเอาไปตี slime ใช่ไหมอันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับในโลก3ก็คิดว่าน่าจะเป็นอัปเดตที่ใหญ่พอสมควรนะครับ และข้างล่างนี่เหมือนว่าจะมี Gameplay แบบใหม่นะ เป็นระบบบลูปริ้นเนาะ ก็ต้องรอดูนะว่าไอ้ระบบบลูปริ้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมก็สามารถ unlock จาก Enemy จาก Quest ได้แล้วก็จากร้านค้าได้นะครับ Merchant โอ้น่าสนใจนะครับตรงและเขาจะบอกอีกนะครับว่าเขาเชื่อว่า private server เนี่ยจะทำให้ไอ้พวกโปรเนี่ยหายไปนะครับ คือต้องบอกก่อนว่ามีเซิร์ฟวีมาเนี่ยไอ้พวกโปรไม่ได้หายไปครับ แต่ไอ้พวกโปรเนี่ยไปฟาร์มในเซิร์ฟวีของตัวเองต่อ เออมันอาจจะทำให้เราเนี่ยสบายหน่อยเพราะว่าโปรไม่มี แต่เกมก็ยังมีโปรอยู่ดีนะครับผมตรงนี้ก็ไม่ได้แก้พวกโปรหรอกนะ แต่แก้คนธรรมดาที่ไม่ได้เล่นโปรเนี่ยให้เล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับแถมนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับจะมีห้องชื่อว่า Game Polls นะครับผมเราสามารถมาโหวตได้ว่าเราจะเอาอะไรนะเขาจะถามบางทีเนี่ยถามว่าเนี่ยอัปเดต weekend ครับอยากได้ buff อะไรอยากได้ extra luck อยากได้ขุดเร็วอยากได้ EXP อะไรเนี่ย ก็มาโหวตได้ที่ตรงนี้เลยนะครับผมและตรงนี้นะครับผมเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับจากทางเกมนะครับประกาศผลในวันที่ 14 ธันวาคมนี้นะครับผมก็ให้เราลงคลิป YouTube นะครับ YouTube Short TikTok Short Reel Short ใน Facebook อะไรก็ได้นะครับผมให้ลงคลิปนะครับผมคลิปไหนมียอดวิวเยอะสุดนะครับเขาจะแจกรางวัลนะครับอันดับหนึ่งนะครับได้ถึง 2,000 ดอลลาร์เลยนะครับ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 60,000 กว่าเลยนะ โอ้โห แต่ผมคงไม่ได้เข้าร่วมครับ คลิปผมคนดูโคตรน้อยนะครับตรงนี้ โอเคผมก็ข้อมูลที่ผมมีก็ประมาณนี้นะครับใน Discord ต้องรอดูอีกทีนะครับว่าวันที่ 25 นี้มีอะไรบ้าง และถ้าเกิดว่ามีโค้ดใหม่มานะ ผมจะรีบทำคลิปมาให้ทุกคนได้รับชมกันเลยนะครับและฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยละกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วผม เย้ เฮ้ย ขอขุดอันนี้ก่อนไปได้ไหมเผื่อมันออก